คายอ้อเป็นเหตุล่ะครับพี่น้อง อาจึกอ้าอาจึกอ้ากันละบัดที่นี่เทิงอาจึกอ้าหลังพุ่มไม้ เทิงลอยสีกันในวงบัดที่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย คายอ้อสั่นสะเทือนทุกวงการ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังไว้ผู้ใดเฮ็ดอีหยังผิดพี่น้องฮ้อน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 แล้วตอนนี้เนี่ย ล่าสุดครับ บอสบิ๊กออกมาโพสต์ครับพี่น้องนะ ซี้กันในวงผิดคายอ้อเอาผิดคายอ้อนะคะคายอ้อว่าที่คอยกันเลยซี้กันในวงผิดคายอ้อนะคะ ครูบาอาจารย์หมอรำ ท่านสั่งสอนไว้จ้า อาจึกอาจึกอาอา นั่นแหละพี่น้อง <coughs> คายอ้อ <coughs> ทุกโรงภาพยนตร์นะ พี่น้อง มันมีอีหลีเด้อครับคายอ้อ เนี่ยผมเดินทางมาหนองคายเลยครับ พระอาจารย์เพิ่นจะให้ผม ครอบครูอ้อครับครอบครูคายอ้อ ผมก็เลยถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์นั่นดอก อัน ผมย่านผมผิดคายอ้อแหมเบิดเนี่ย ผมบ่ครอบได้บ่ดอกเพิ่นว่าบ่มีดอกของอาจารย์เนี่ย บ่มีผิดคายอ้อดอกเฮ็ดแบบบ่ให้ผิดคายอ้อว่าซั่นเด้เพิ่นว่าน่ะ ก็ ไม่ก็สิบ่มีอยู่บ่ถามเพิ่นน่ะเพิ่นก็บอกว่าก็รักษาศีลนี่ล่ะว่าซั่นว้ายนั่นล่ะคายอ้อพี่น้อง <laughs> รักษาศีลห้ามผิดลูกผิดเมียห้ามผิดลูกผิดผัวห้ามเป็นร้อยสี่เด็กน้อยในวงพี่น้อง ว่าบางคนนี่นะครับ มันก็ผิดคักผิดแน่เนาะ สี่แมงแต่คนขับรถพุ่นเอาฮอดพุ่นอิหยังน่ะ ฮอดไอ้ มือไอ้หนุ่มตู้เพลงไปจังซั่นน่ะฮอดมือเครื่องทรงเครื่องเสียง นำไปเบิดครับพี่น้องนะ นะครับสารพัดสารเพตั้งแต่คนว้อยไปพุ่นน่ะบางคนนั่นนะครับพี่น้องนะบ่เว้นนะเฮ็ดจังไดล่ะเนาะห้ามกันบ่ได้ความมีแฮงบ่เคยปานนี้ไปแต่ว่าบางคนก็เป็นร้อยเซิงกันทั้งรถว้ายหนังคายอ้อก็มีเด้ฉากร้อยเซิงกันทั้งรถพี่น้องว้ายนำเบิดทุกหม่องพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะบัดเนี่ยฮะคายอ้อเป็นเหตุครับนะ FC ปสดของไอ้อีเฒ่าก็ออกมาดิ้นพ่านพ่านพ่าน ล่าสุดครับพี่น้องมันเข้าใจอีหยังผิดหรือเปล่า ว่าหนังคายอ้อนี่เป็นของบอสโจ บ่แม่นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าซั่น เรื่องอะดิแม่พี่น้องเรื่องผิดคายองค์คายอ้อนี่พี่น้องนะ เฮ็ดคลิปหยังมากก็บ่ได้เด้ มึงหยังก็มึงกับกูผิดคายอ้อ มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดคายอ้อ เว้าส่ำนี้ก็ผิดพี่น้อง เขาโปรโมทหนังเขา โอ้ย วุ่นวายบักสายหยังเขาเอิ้น วุ่นวายสาแหรกขาดในตอนนี้นะครับพี่น้อง สุดยอดเลย มันเข้าใจผิดนะ มันเข้าใจผิดว่าเป็นหนังคายอ้อเนี่ยบ่แม่นของบอสบิ๊ก เขาเป็นแค่นักแสดง เจ้าของหนังคือบอสโจ เอ้ย กูละเงือดหลาย บ่แม่นบอสโจสิถืกหางเลขหางศีลหรือบ่พี่น้อง ฮะ บ่แม่นบอสโจสิถืกหางเลขหางศีลหรือว่าเฮ็ดหนังอะไรออกมาก็ไม่รู้ มันเข้ากับอีเฒ่าของข้อย <laughs> ว่า เอ้ยนะ นี่ล่ะมันลำบากสู กูบอกแล้วว่าสูอย่าไปอิหยังก่อนล่ะ อย่าไปสนับสนุนคนผิดศีล มันลำบากสู เว้าแล้วก็บ่เชื่อ พากันไปสนับสนุนคนผิดศีลแหมพี่น้อง ผิดคายอ้อแหม มันก็ลำบากเขาเด้อบัดนี้นี่ พอเฮ็ดหนังเรื่องคายอ้อขึ้นมาบัดนี้มันเข้า มันเข้าอีเฒ่าเบิดบัดนี้นี่ แหม มันนี่พากันโวยวาย พากันผู้ใดเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เด่นชงเด่นชัยกับคุณแม่บัวผันเนี่ย ไปอิหยังก็ล่ะ ไปแสดงไปเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ บัดนี้ด่าว่าซั่น มันลืมไปหรือเปล่านะ ไอ้พวกไอ้ FC ปสด นี่ นะ เด่นชัยก็เป็นคู่ขวัญของผู้ใดบางคนเด้ แม่บัวผันคือกันนะ คันบางคนบ่ได้ขึ้นเวทีของแม่บัวผันนี่ สิได้ไปผิดคายอ้อบ่ สิได้มีชื่อเสียง สิได้เป็นนักร้องบ่ แม่นบ่ นี่แหละมันพากันลืมเบิดไงนะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคุณรู้ไหมคืออะไร คือบุคคลที่ได้รับความช่วยเหลือจากเรานะ ได้รับความช่วยเหลือจากเรา แล้วมันมาแว้งกัดเราเอง นั่นแหละพี่น้อง สิ่งที่น่ากลัว ล่าสุดก็เป็นจังซั่นแล้วพี่น้อง แล้วบางคนก็บอกว่า เฮ้ย เขาไม่ได้ผิดคายอ้อนะ เขาแค่คุย <laughs> แม่นติ มันแม่นติ เอ้า แค่คุยก็แค่คุย ก็บ่ได้ว่านี่แหละเนาะ ในหนังแหม บ่ได้เกี่ยวกับโลกปัจจุบันนะพี่น้อง โลกปัจจุบันจะเป็นจั่งใดก็ซ่างแม่มัน บ่ได้เกี่ยวกับข่อย แม่นบ่ครับ แล้วแต่ผู้ใดสิเป็นจั่งใดไป เอ้ย นะ คายอ้อนะครับเด้อ อย่าพากันลืมไปเบิ่งเด้อนะครับนะ ไปเบิ่งอีแหววกับบักเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันกำลังหยุมกันอยู่อีแหววนะ แล้วก็บักเดี่ยวนะ นำกันตับ ตับ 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 อะจึก อะจึก อาแหละพี่น้อง นั่น เห็นบ่ ซุมื้อนี่ผู้ใดโพสต์หยังก็บ่ได้ ผู้ใดเฮ็ดหยังก็บ่ได้ กลายเป็นแบบว่าไปแทงใจดำอีเฒ่า ไปแทง FC ไอ้ FC ปสด ไปแทงใจดำ FC ปสด ของอีเฒ่าพี่น้อง พวกเจ้าคิดเบิ่งเอาโลด เฮ็ดหยังก็บ่ได้เกี่ยวกับคายอ้อนี่ สิไปจุ๊บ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 กันก็บ่ได้เด้ ผิดแฮงพี่น้อง ผิดคักผิดแน่ บัดนี้อีเฒ่าของมันว่าซั่นไปจูบปากกัน ไปหอมแก้มกัน ไปตะโกนบอกฮักกันอยู่หม่องอื่น หม่องไอ้หยังก็เมืองนอกเมืองนา ไปนี่กันอยู่เมืองนอกเมืองนา โอ้ย บ่อาย บ่ผิด บ่หยัง บ่ผิดคายองคายอ้อ บ่ผิดหยังดอก โอ้ ดีจังเลย น่ารักหวานแหวว โอ้ย ดูแล้วอินตาม ว่าซั่นเด้ บัดนี้เขาแสดง คายอ้อมาเฮ็ดจังซี่ผิดแล้วบ่ ทำไมต้องมากระแซะกระแนะกระแหนกันด้วย เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว เขาเว้าเรื่องหนังสู เขาบ่ได้เว้าเรื่องแม่ของสู เขาบ่ได้เว้าเรื่องอีเฒ่า อีเฒ่าหนังเหี่ยว ถึงจะแก่แต่ก็ หยังก็ ถึงจะไม่ขาว ถึงจะแก่แต่ผู้ก็ติดนะ แม่นผู้ติดอยู่บ่ ผู้ติดมันคือสิเปลี่ยนดูแท้ เขาอยากลองสีเบิ่งซื่อๆ แล้วว่ามันเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ สุดท้ายเขาบ่แซ่บ เขาก็ถิ่ม เขาก็หนี แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ เห็น อันเขาทิ้งผู้ชายนะ ผู้ชายไม่ได้ทิ้งเขา ก็แม่นแหละ ผู้ชายมันขี้คร้านเซิงเนาะ มันบ่แซ่บแหม แม่นบ่ล่ะ มันบ่ฟิตแหม นั่นแหละ เงือดคักเงือดแน่พี่น้องเอ้ย เอานะ ผู้ใดไปสีกันในวงอะ ระวัง ระมัดระวังแน่ล่ะ ได้ยินบ่ ผิดคายอ้อเด้อสู แก้ส่งแก้ผ้าเด้อ ได้ข่าวว่าตอนในหนังอะ ตอนท้ายๆ นี่ ตอนหลังๆ เนี่ย ตอนจบเนี่ย ได้ยินในหนังบอกว่าแก้ผ้าย่างบ่แม่นติ ผิดคายอ้อน่ะ เอ้ย นะ เงือดโพด เงือดโพด อย่าลืมไปเบิ่งอีแหววกับบักเดี่ยวเด้อ มันอะจึกอ้าจึกอ้าน่ะ นะ อย่านี่หลายนะ อย่า เขาเอิ้นว่าน่ะ ก็อย่าสิเสี้ยน อย่าสิเงี่ยนกะเงี่ยนกะงือกะฮือลือลือหลาย อย่าสิไปเอาหลาย ตั้งแต่คอนวอยจนฮอดพุ้น ไอ้หนุ่มตู้เพลงพุ้นน่ะ สิเป็นนำจนเบิดก็บ่แม่นละเว้ยนะ ในใจอยากได้สอง ในสมองอยากได้เบิดวง <laughs> เอ้า นะ รถไฟสองสามขบวนมันไปกลับได้หันได้ละบ่เนาะ อันนี้เว้าถึงหนังนะครับเด้อ บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด สวัสดีครับ